ส่วนทางด้านชนาธิป
ซื้อร้อนออกอะไรกลางลมอ่ะ
เออเนี่ยร่มนะ เอาให้เพื่อบังแดด
อยู่ในสีแดงครับ
ยอมใจแดดไงเอา
เขาไม่ให้กลางเปล่า
เอาร่ม กลางได้แต่เราไม่มีร่มไปกลางไงเนี่ยร่ม
นกหวีดยาวเวลาเดินครับ ขออนุญาตโยกมาที่สนามหนึ่งก่อนละกันครับในรุ่น สิบเอ็ด ปี เป็นสองทีมครับซีซั่นนี้ณวันนี้ต้องบอกว่าฟอร์มค่อนข้างดีครับ นี่ครับชนาธิปสปอร์ตคลับครับอยู่ในสีเสื้อโทนน้ำแดงส่วนด้านของ ประเสริฐชัยอะคาเดมี่ อยู่ในร่องน้ำสีดำเดี๋ยวมาดูครับพ่อจ๋าแม่จ๋า
เอ็กไปเลยเอ็กอืม
ว่าร่องน้ำฝั่งไหนจะตีแหวกฝีพายน้ำกระจายได้ดีครับโอ้โห
ปล่อยบอลปล่อยบอลเร็วๆ เฮ้ย
โอ้ยเบน
เตะกันเกือบทั้งวันครับ
ขาอ่อน
ขาแข้งอ่อนเป็นเรื่องปกติไม่เป็นไรลูกชายว่ากันต่อครับเสื้อผู้รักษาประตูได้ไหม
เบนเบน เบนรีบเบนรีบ
มันความมั่นใจ
จ๊ะจ๋า
รีบรีบ
มันเป็นยังไงไม่รู้
ได้ไหมดูให้หนูหน่อย
เบนรีบ เบนจะเอาแล้วอ่ะ
แล้วแต่ผู้สินนะครับ
จะเอาแล้ว
วันนี้มันความมั่นใจมันตก
พอลงสนามแล้วใจมันสั่นหรือเปล่าพ่อ
แม่ใครอ่ะ
มัน เป็นพักๆมา
อ้าวตัดตรงเดินต่อครับมาเรียมมาพระราชทานพักดีครับดูครับไข่แดงดู
ออกไปนู่นเลยลูกรออยู่
โอ
ครับ
้
เรียกความมั่นใจตัวเองกลับมา
ย
ถึงแม้ว่าเสียง
ไม่ได้เลย
ลูกผู้ใดมา
แรกลูกแรกตัวมือของร่าง
<laughs> เก่งจังเลย
ไม่ใช่เขา
ประเสริฐชัยอะคาเดมี่พยายามจะกู้อยู่ด้านหลังก็จะเหลี่ยมมาเกมรับตัวเซนเตอร์เซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายยังทำงาน
แข้งขายาวไง เอาเอาเปรียบแข้งแข้งขาขาเขายาว
เว้นแล้ว
ได้ดีก็ติดต่อครับพลิกมาเป็นเกมบุกราชนาธิปสปอร์ตคลับมัด
นี่อ่ะ
เฮ้ย
ปุ๊บติดเซิร์ฟเคลียร์
นั่นไงเอามา
ขบวนได้เดียวตัวต่อตัวบอลแรกเปิดทันต้องดีครับพลิกไปแล้วสปีดไวๆมาสกัดทิ้งมาก่อนครับ
โอ้ เออ
อู้ดูครับโชว์ผลงานได้ดีด้วยกันคู่กันเดี๋ยวมาดูกันแบบนี้ใครจะดีกว่ากันเกมเก็บสามแต้มไปอุ้ย มาจิ๋วแต่แจ๋วกับแอบไปแย่เขาจากด้านหลังที่บอลอย่างนี้อาจารย์ผู้สินก็บอกไม่ว่าอะไรเล่นต่อไป
วิ่งเตะตา
fair play play on
เราเก็บตัวจริงไว้ก่อนไง
อืม
ตัวจริงเหนื่อย
ฝากน้ำมะพร้าวหนูด้วยนะครับขวดละสามห้าบาทครับ
ตัวจริงมันบัง
ขอบพระคุณมากๆ
อ๋อมันเอามันเอาไอ้ด้านของอาจารย์บังไปแล้ว
เอาไม่เล่นวะ
โอ้แล้วปล่อยพันร้อนนะ แม่นี่ดีขึ้นเยอะเลย
ไม่เอา ช่อง
ดีขึ้น เป็นบางเป็นบางอารมณ์ของเขา
บ้านโดโตโตพ่อ สวนต่อครับ
วันวันเนี้ยเล่นดี แต่ก็มันไม่ใช่แบบนี้ทุก
ประเสริฐชัยอะคาเดมี่
ทุกนัดนะ ไม่ใช่แบบเนี้ย
เหมือนเขามั่นเหมือนมั่นใจ
หาครับดึงใช้ทางขวา
เออแต่วันนี้เล่นดี
พร้อมลุยไวก็สุดท้ายจะไปติดกับเซนเตอร์แบ็ก
โอ้ยแม่ยังไม่จบแมตช์
ไปยืนดีเลยนะ
เดี๋ยวรอดูก่อน <laughs>
เฮ้ยแต่เขาแบบว่าเอาเอาบอลไปแบบเหมือนเป็นหลักมีหลักมีการของเขาอะ
อ่า ชนาธิปส่วนใหญ่มาจากหน้าประสิทธิ์
อ่า
ส่วนทางด้านประเสริฐชัยอะคาเดมี่ก็ โรงเรียนบ้าน สามพราน
มีแบบจังหวะอย่างเมื่อกี้
ก็ใกล้กัน
เออ มันจะให้ มันแทนที่มันจะแตะให้เพื่อน
โอ้
รอให้ภูมารับอยู่นั่นน่ะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นคนบ้านเดียวกันนี้
เฮ้ย
เป็นแถบแถบของนครปฐมองค์พระใหญ่องค์พระเจดีย์ในโซนภาคใต้
กลัวชิโร่ไม่พร้อมปะ เมื่อกี้ชิโร่อยู่ข้าง
นครปฐมโซนใต้
กลัวชิโร่ไม่พร้อมปะ
ท่านรองผอมา
ไปนอก
เออ กลัวโดน
ด้วย
ก็เลยไม่มั่นใจ
อยู่ตรงไหนครับท่านรองผอ
เออไม่มั่นใจ ใช่
ท่านรองแก้มรบกวนเดินมาสะเดาะเคราะห์นักพากย์สักสองขวด
ให้ให้ภูรับ
กราบขอบพระคุณมากๆขวาไกลๆครับ
หวานชัวร์กว่า
อ๋อ
กดไม่ตรงกรอบออกหลังไปเริ่ม
คิดว่าเขากัน
พ่ออะ
กลับมาใหม่ครับทางด้านของ
คนนั้นอยู่ไง
พ่ออะชอบบ่นกับเขาบ่อยว่า
ประเสริฐชัยอะคาเดมี่
ให้มั่นใจในเพื่อนทุกคน เพราะว่า สังเกตว่าบางทีเหมือนเขาจะให้แต่คนเดิมๆให้คนที่มั่นใจ
หายปวดละ กินกาวเป็นท่อนมาแล้ว
อะไรเงี้ย
เฮ้ยน้องเจนทำไมพูดอย่างนั้นอ่ะ อ๋อเออ ไม่เป็นไรน้องเจนบอกว่าหนูกินไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อไว้ให้ผัวหนูล้างหน้า
เอาวันนี้คาคาวีลง
เอาครับในสนามครับยูสิบเอ็ดสนามหนึ่งยังไม่มีสกอร์ครับ
โอ๊ยทวี เอ๊ย
ส่วนทางด้านยูสิบสามป้ายไฟก็ ศูนย์ศูนย์
เอ๊ย
ไม่เคียวมันดี
กีลากไปหน้ายิงไปเลย
มันตีดีเหลือเกินครับกับปิตันทีมครับของด้านประเสริฐชัย
เฮ้ย
พลิกสวยครับชนาธิปสปอร์ตครับติดแนวรับประเสริฐชัยสวนเราจะยกข้างบนติดอีกแล้วครับเซนแม็กเอาครับติดชึ่งอยู่ตรงกลางครับเดี๋ยวมันก็จะบิดมายังได้อยู่ขวาไกลๆผู้ชาโตแล้วก็ปะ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 
เอ๊ย เออ เฮ้ย
ปะ แหมไวทั้งคู่ไวทั้งคู่ไถไถไถไม่ออกข้างด้วยครับตัดตรงกลางชี้จ้า
เอาสิลูก
เฮ้ย
เอาสิลูกเร็ว
โอ้
เบส
เป็นห่วงเหลือเกินครับตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นห่วงนักกีฬาในสนามก็เป็นห่วงคุณแม่หลังประตูครับบนอัศจรรย์
เอาเร็ว
เอ๊ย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 
คุณแม่ระวังลอยระวังลอยระวัง
เอ๊ย <chuckles>
มาบอลก็มันครับเชียร์ไประวังลอยครับอัศจรรย์ลงมาตัดมาเป็นทางด้านของประเสริฐชัยพลิกกลับมาบ้างประเสริฐชัยหนีก่อนครับตีน้อยมาลบล่างมาวิวเดินครับจะได้เซ็นเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายหนีจะออก
อ๋อ เออ
เอาให้อยู่เอาให้อยู่
ขวากับดูครับสปีดไว้ก็ยังมาติดทางด้านเซ็นเตอร์แบ็กของราชนาธิปสปอร์ตครับไปอีกแล้วซ้ายปาดปาดคืนหลังครับ ว่าเซตกับจังหวะเกมบุกขึ้นขบวนไปไม่ได้ก็ต้องตีกันมาใหม่ครับบิวจากหน้าแดนเขตโทษของตัวเองครับแต่เรื่องของประเสริฐชัยพยายามจะบีบเร็วๆครับตรงกลางหนีขวาไกล
ชาร์จดิ
เอ๊ย
ๆซุปเปอร์เซฟ
เอ๊ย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  <laughs>
เอา เซฟสามเซฟแล้วก็บี้ซะเลยครับ
เตะยัดอยู่กับโก
อ๋อ <chuckles>
บอกแล้วไม่ได้ได้เล่นก็ต้องเอาเด้งก่อน
เตะกระเตะเข้าไปครับตัวโก
ไม่ได้ได้มนก็ต้องเอาเด้งคาถามไม่ได้หมาเอาแมวไม่ได้ป้าแต๋วก็ต้องเล่นประตู บีบขวาจะเดินเข้าไปแล้วกับเกมบุกของทางด้านชนาธิปสปอร์ตครับโอ้โหแข็งแกร่ง
เอ้ย
ขวาไว้ประมาทกับผู้สาประตู
เอ๊ย
ผู้รักษาประตูครับของราชประเสริฐชัยอะคาเดมี่ ดูครับแกเซฟอุตลุดดีเหลือเกินครับเราเจอกับปิตัน
ส่งเร็วๆลูก
เฮ้ย
ทีครับผู้เล่นหมายเลขหก ว่านี่ครับจิ๋วแต่แจ๋วตามแฮชแท็กสมัยใหม่เขาบอกว่าเล็กนะน้องแต่ร้องนะจ๊ะ
ทำไมแมตช์หลัง ๆเรา รู้สึกเหมือนยิงยากยิงเย็นเหลือเกิน
โอ้ ขยันครับและแข็งแรงด้วย ไม่กลัวอยู่แล้วครับดูเขาเบี่ยงว่าว มัดมัด ว่าสไตล์ fighter ทรงนี้ถ้าเกิดระดับภาคกลาง
โอ้โฮคุณเนท
เนี่ย
นี่นึกถึง
โอ้โหไม่ตรงช่อง
อดีตไทยลีกอดีตทีมชาติไทย
แต่ยิงยากอยู่ช่องไม่ค่อยมี
ถ้าชื่อจำไม่ผิดน่าจะเป็นทางด้านของประหยัดบุญญานะ
ลอยขึ้นไปเสียสูงเชียว
เล็กนะน้องแต่ลองนะจ๊ะ
ก็ไม่ใช่หรอกไม่มีใครขึ้นไง
เอ้ยยูสิบสาม
<laughs>
ว่าสารสิทธิ์ครับเกมบุกหัวจะใส่ก็ไม่ตรงกรอบ เอากระแพ้กลับมาใหม่ครับจะเป็นเกมบุกของทางด้าน
ไล่ไล่โน่ไล่ โน่ไล่
ชนาธิปได้เปรียบต่อเนื่องครับแต่
ไล่ไปอีก เอ
ขวัญเปิดชัยครับ
อ เฮ้ยเฮ้ย
มารอสวนแต่ละดอกก็ต้องบอกว่าเอ้ยพาเสียวแล้วกับพี่ตันโคตรมัน
เฮ้ย เฮ้ย
พอเคลียร์หมดไม่สนลูกใครครับเตะเซนเตอร์ที่อยู่ที่ขบวนตั้งรับต่อดูครับดูครับดูสายตาดูสายตาจะจดจ้องเอาวันนี้กูจะเกิดแล้วกูต้องเกิดแล้วอ่าเคลียร์ไปก่อนนะเนี่ยครับมันผ่านไม่ได้ผ่านไม่ได้ก็จะผ่านกูผ่านยากหน่อยผ่านยากหน่อยน้องดูครับ อ่า ตัวนิดเดียวครับแต่สภาวะผู้นำสูงอย่างชนาธิปเดินขยับต่อครับริมซ้ายด้านขวาเลือกจะยัดเข้ามาสุดท้ายก็
อุ๊ย
ออก หลังไปฮะ ฝากน้ำมะพร้าวหอมของทางด้านนักพายด้วยนะครับ ถ้าชอบพอพอใจในเสียงภาค อุดหนุนเป็นกำลังใจให้กันได้ขวดละสามสิบห้าบาทสามขวดร้อย น้ำมะพร้าวหอมแท้ๆครับแม่จ๋าพ่อจ๋า
สปอนเซอร์มานะมาพอ
อุดหนุนกันหน่อยครับ พอจะเป็นข้าวหม้อน้ำมับ ทักษะดีครับผู้รักษาประตูทางด้านของชนาธิปสปอร์ตคลับ เนี่ยเขาเรียกเขาเรียกว่าล้มแบบถูกต้อง goalkeeper เก็บคองอเข่ากระเด้าดิน หันออกมาส่งยิ้มหวานเลย น่ารัก แต่เซนเตอร์แบ็กยืนดีทั้งคู่เลยครับสามสองก็ดีสี่สิบห้าก็ดีชนาธิปสปอร์ตคลับบอลออกข้างได้เป็นบอลทุ่มครับชนาธิป
เฮ้ยไอเอ็กซ์ก็เป็นอะไรวะน่ะ ผิดช่อง
เอานะ
อุ๊ย
ไอ้บารมีเขารอลูกหลง
เปิดบอลยาวลุ้นเอาข้างบนครับเอาก็ได้เดียวจะไหลต่อไหลเล็กขยับ
เฮ้ยเอ็กซ์ เออ
เอ็กซ์เตะออกไปสิมึงจะกันทำไม
มาปล่อยออกข้างเลย
แทนที่จะเล่นไปเลย
ใช่ งอมงอม
ถ้าเราชนะแบบนี้ก็
อาหารทยอยหมดครับ
ก็ยังได้ที่สองปะ
พ่อแม่พี่น้องขอบคุณทุกการอุดหนุน
ชนะได้ไปชิงที่สองบ้างเนาะ
ใช่ไหมต้องไปชิงที่สองไหม
รบกวนด้วยครับนี่ครับสนามสวยๆสนามใหม่ๆสนามดีๆฝากเรื่องความสะอาดครับขยะในมือท่านลงถังซะเถอะครับ ถึงแม้ว่าอาหารจะทยอยหมดแต่เครื่องดื่มยังพอมี
ขอให้ได้แชมป์มึงมานี่ได้แต่รองแชมป์รองแชมป์
และตอนนี้ครับได้เวลาครับของทางด้านสาย
มันเป็นอาถรรพ์หรือเปล่าเนาะ
หืม
มันเป็นอาถรรพ์หรือเปล่าเนาะ
นักดื่ม โอ้โห
เออ
เย็นทุกขวด
ยังไง
เจ็บปวดทุกยี่ห้อ สุขใดเล่าจะเท่ากับจิบเบียร์ดูลูกดูหลานเราเตะบอล ว่ากันต่อครับในสนามครับเกมบุกของท่านชนาธิป ขึ้นมาดีแต่ละทีแต่ก็ยังไม่ผ่านมือกับผู้รักษาประตู
นี่นี่นี่ลูกสาวที่ไปเรียนภาษาจีนปะ
ของทางด้าน
ใช่ใช่
นี่ฮาว
ประเสริฐชัยอะคาเดมี่
<laughs> เหมือนอาหมวยเลยนะ
โอ้ยาวเลยยาวเลยไอ้อะ
หมวย
เห็นป่ะไอ้อะเห็นไอ้ป่ะ
โอคิมแลนด์ครับตั้งเล่นในกรอบเขตโทษของตัวเองครับผู้รักษาประตู แม่ตูสวยเลย
อ่ะไอ้วินวิ่งไม่เมื่อกี้ยังกระเพกอยู่เลย
กล้ามตูเป็นมัดๆกำลังขาต้องดีแน่เลย
<laughs> วิ่งลงไปเฉย
เอาข้างครับชมต่ออีกทีครับ
บอลเก็บได้นะไอ้กับวินอ่ะเขาเก็บได้แล้วนะยาวได้นะ
โอ้บุกต่อเนื่องครับชนาธิปสปอร์ตคลับครับแต่สุดท้ายท้ายสุดนะตอนนี้ยังไม่มีสกอร์ขึ้นนำส่วนทางด้านของประเสริฐชัยอะคาเดมี่ กับจังหวะคอโต้เอ็กแท็กแนวรับ
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ย
ได้เฉย ลูกอย่างนี้ได้เฉยเว้ย
เอ้ย
เออ
พ่อเล่
โอ้ดูครับ
ภูมิใจไหม
ไพ่ใดที่ว่าแพ้
ภูมิใจลูกไหม
แพ้ว่าเจ็บใจแพ้ไม่เท่าแพ้ภัยตัวเองไม่เป็นไรลูกชาย
ลูกเมื่อกี้ มันกิ้ง
เอาหน้าเข้ายังไงก็เข้าอ่ะเออเข้ายังไงก็เป็นประตู
เอาลูกลงไปลงข้างในอะไรก็เกิดขึ้นได้เนี่ยครับจังหวะบอล
ใครเหวี่ยงไปเมื่อกี้เนี่ย
ไม่รู้
ดรอปได้ข้ามหัวครับเข้าประตู
ใคร
ใครไม่รู้
ตัวเองครับกัปตัน
ไม่รู้
แต่ไม่รู้ว่าบอลกระเด็นเข้าไปเอง
ทีมก็ไปเคลียร์แล้วครับ มาไม่ถึ
<laughs>
อ๋อ
งบอล
ค่อยๆเข้าไป
เออเออไอเอ็กเขาเหวี่ยงไอเอ็กเขาเหวี่ยงแล้วทีมเขาโมง
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับชนาธิปสปอร์ตคลับขึ้นนำประเสริฐชัยอะคาเด
โมงแล้วมันกิ้
เขาก็ช่วย
มี่ครับ
งเข้าประตูเอง
กันนั่นแหละ
บีบเลยครับประเสริฐชัยบีบหาบอลครับประเสริฐชัยตกการตีเสมอไวๆครับ
ไม่เป็นไรไอ้เอาไหม
เอาครับเหลี่ยมบังดีเหลือเกินครับ เหลี่ยมบังดีเหลือเกินครับคุณแม่ครับนั่งลงครับ <laughs> คุณแม่หนูขอโทษ ไปต่อครับไลฟ์สดยังพอมีนะคุณแม่นะถ้าตัดคลิปก็อย่าลืมเอาไลฟ์สดเราลงไปในคลิปด้วย
ชานีบอกไม่ไหวอย่าฝืนคืออยากลง
แม่ภาพสวยๆกันเนี่ยครับหน้าเพจของ Triple S นะครับ
ไม่ไหวก็อย่าฝืน
ดึงเอาไปลงโซเชียลกันอย่าลืมติดแฮชแท็กว่าวันนี้ในรายการของสนาม Triple H หกเศร้าเขย่าปิดเทอมครับ
ยังก้มไม่ลงอยู่เลย
สามถ้วยของแต่ละรุ่นแม่สวยงาม เดี๋ยวได้รู้กันแล้วครับให้ทางด้านของโปรเดมหามุนีครับรวบรวมคะแนนสักครู่ จะได้รู้ว่าใครเนี่ยจะได้หนึ่งได้สองได้สามแล้วก็สนามตึงหมดเวลาการแข่งครึ่งแรกครับ พักให้น้ำนักกีฬาสักครู่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เก่ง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 
เดี๋ยวมาชมกันต่อครึ่งหลังกับสนามสนามที่สอง
โอ้